รูปร่างเป็นผู้หญิงมีนมสองข้าง
แม่บอกเป็นผู้หญิงมีนมสองข้าง ป้าเข้าป่ากัน นำทางไป
ไป
ตรงไหนอะ
โน่นพ้นปว
อย่าปากนี่ บอกมันไป
เงียบๆ อย่าโวยวาย อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง อย่าพูดอะไรที่มันไม่เป็นมงคล
เบาๆนะ ไปแล้วอยู่เฉย
ห้ามพูดอะไรมาก
ไปยังค่ะ
แม่ อุ้ย สาวดูหน่อไม้นี่ ขากลับ ตัดหน่อไม้ก่อน อะไรนะ
ตังต่อ
ค่อยๆ ก้มไป อย่าไปยุ่งกับเขา รอยี่กันก่อน ก้ม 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 ขอทางไปหน่อยนะจ๊ะ
ที่เจ้าทาง ขอที่ขอทางไปเด้อ เนี่ยกูจะมาถางตรงนี้ยัง
แม่แต่ก่อนมีไหม
แม่จะถางตรงนั้นน้อยให้แล้ว
ฮะแม่
แม่บ่มีมีดโกน
ฮะแม่ แต่ก่อนมีจอมปลวกแบบนี้ไหม หรือว่า
แม่ก็บ่ได้เบิ่ง
หรือว่าเพิ่งมี แล้วใครเป็นคนเห็น
นี่แต่คืออย่างมาเบิ่งทางผึ้งเห็นบ่ล่ะ
ก็มาก็เห็น
โอ้ย ผึ้งใหญ่มากเลยพิมพ์ไหนเนาะ แม่น้องขอถ่ายรูปหน่อย
อีแวว อีแต๋วถ่ายไปแล้ว
โอ้ หนูเห็นแต่ว่ามีผึ้ง มีผึ้ง แต่หนูบ่ได้ว่า
หาเข้าไปอีกที อีแต๋วถ่ายไปแล้ว
โอ้ย ผึ้งรังใหญ่มากเลย แต่ไม่ได้มาเอานะ
เต็ม 100% แล้ว มันจะมันสิฮ้างหรือบ่ฮ้างกับบัดนี้
เออ
เจ้าที่เจ้าทางให้ขอ
เอาเด้อ ให้โชคให้ลาภเด้อ ถูกหวยกะฟังทางนี้เอา เพิ่นสิให้หยัง
มันใหญ่เลย ใหญ่กว่าตัวเราอีกอะพี่
อ่ะ ทีนี้นะ สาวหนูเป็นคนทำ
แป้งได้เอามาไหม แป้งได้เอามาไหม
แป้งจะพูด
เอามาแม่อะ
ให้โชคให้ลาภให้บอกคุณตา
อันนี้มาถาม ขอโชคขอลาภบ่ได้มาลบมาลู่หรอก มันสั่นที่
หนูขออนุญาตถ่ายลงในช่อง YouTube เด้อ ให้มีคนเห็น ถ้าถูกจริง เผื่อเขาจะได้เฮ็ดบุญนำ ช่วยกันสร้างสงสร้างศาลเด้อจ้า ให้ถูก ให้มีคนเข้ามาเบิ่ง ให้มีคนเข้ามาติดตามหลายๆ ให้คนถูกหวยจากคลิปนี้เด้อ สาธุ สาธุ เอาสามตัว บอกให้สามตัวตรงๆ เลยเด้อ
รูปร่างเป็นผู้หญิงมีนมสองข้าง
แม่บอกเป็นผู้หญิงมีนมสองข้าง
นมแล้วก็มีหัวมีตา แต่หัวแหลมๆ หัวแหลม
เบิ่งเอา
จับไว้หน่อย ตาใครตามัน พรใครพรมัน ไหนๆ น้องก็มาละ ไปขอไป
กิน
ครับ เห็นจากการส่องโทรศัพท์นะ
เฮ้ย เลข 9
ยิ่งส่องยิ่งเห็นนะ
เฮ้ย มาจากไสนี่ เฮ้ย
เออ
เลข 9 ก็มา
ถ้าส่องในโทรศัพท์มันจะนี่ไง
เบิ่งไปเบิ่งมา เห็นไหมเลข 9 เลข 7 อยู่พี้
เลข 5 นี่เห็นเลข 5
เห็นละ
เลข 9
เลข 3 เลข 5 5 อยู่พี้
เอา เก่ง เอาออกจาก เอาวางไว้
นี่เหรอ
จ้ะ เดี๋ยวให้ชวดดูอีกรอบ ก่อนกลับบ้าน
ยางหล่นดอกหนึ่ง
นั่นเด้หน่อไม้ ขากลับไปเอาหน่อไม้พร้อม
หน่อไม้อยู่ไหน แต่พี่โมกอยู่พุ่นก็มี
เนี่ย เอา
เอาก็ใกล้ๆ บ้านเรานี่มันไกล
มันไกลวะ
บ่รู้อ่ะ ไหนตรงไหน มันต้องถาง
เห็นละ ใบไผ่อะ เห็นละ
อ่ะ ถางไปงั้นน่ะ ไป ไป ไปถางหน่อไม้ต่อ
เอานี่ไป